สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับ วันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง TOYOTA FORTUNER ปี สองพันสิบเอ็ด สามจุดศูนย์ ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ มาเลย ไฟหน้านะฮะ จะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้า มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอก สเกิร์ตด้านหน้า กันชนด้านหน้าสวยๆเลยครับผม อ่า คันนี้นะฮะ มาพร้อมกับล้อ TRD เขาเรียกว่าล้อเล็บเหยี่ยว ตัวครอบเบรกของ Brembo นะครับ เดิมๆ สวยๆเลยครับ อ่า ราวบันได เดิมๆนะครับ สีข้างๆเสมอกันนะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเบนจะพามาดูด้านในนะครับ อ่า ชึบ ด้านในเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ด้านข้างนี้นะครับ จะเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับ ภายในนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับผม คันนี้นะฮะ มาพร้อมกับจอเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม แอร์นะครับ จะเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ที่จุดบุหรี่อยู่ทางนี้นะฮะ Power Outlet ก็อยู่ทางนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชม ส่วนเกียร์ของเรานะฮะ เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ อ่า พวงมาลัยคันนี้ครับ สวยๆเลยดูเท่ดูสปอร์ตมากเลยนะครับ จับกระชับมือมากเลยเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้าน พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control นะฮะท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนี้นะฮะ เลือกโหมดเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับผม อ่า ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นกล่องใส่แว่นตาสำหรับท่านพ่อบ้านแม่บ้าน จะใส่แว่นกันแดดก็ได้ หรือจะใส่แว่นคาดสายตาก็ได้นะครับ เหมาะมากเลย ไฟติดครบทุกดวงนะครับ สวยๆเลยนะฮะ อ่า นี่นะฮะแหมสำหรับคุณแม่บ้าน ใครนั่งคุณแม่บ้านเนี่ย นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห แต่งหน้าทาปากได้สบายเลยนะครับผม สวยๆเลย ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยคราบน้ำแต่อย่างใดเลยนะครับ อ่า อ่า Headroom คันนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ สี่สิบ หกสิบ มาพร้อมกับแอร์ราวสามแถวตอนนะครับ อ่า อันนี้เปิดแอร์ได้เลย อ่า ด้านหลังก็กว้างมากเลยนะครับท่านผู้ชม สวยๆเลยครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวไปแคมปิ้ง ไปเข้าป่าเข้าดอย โอ้ยได้สบายเลยครับท่านผู้ชมอ่า อยากจะนั่งแบบผู้บริหารก็แบบนี้ได้นะฮะ อ่าเบาะหนังสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ TRD มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ กระจกเป็นกระจกไล่ฝ้า อ่าคันนี้จะมีกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณพ่อบ้านแม่บ้าน อ่าไฟท้ายสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดเลย งามๆเลยครับ ส่วนข้างล่างนะครับ สเกิร์ตกันชนหลังด้านล่างนะครับ ท่อก็ทำมาให้ใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบนซ์จะเปิดด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ากว้างจะกว้างขวางขนาดไหน อ่ะด้านหลังนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับผมอ่าเช็คดูได้เลย รอยเดิมๆเลยครับ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ บรรจุของได้เยอะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยครับ พรมอ่าเขาปูพรมมาให้แล้วนะฮะ สวยๆเลย ไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะครับ เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปดูหน้าห้องเครื่องว่าเป็นยังไงไปดูกัน อ่ะ คันนี้ เขาติดตั้ง อ่าโช้ค มาให้นะฮะ เราไม่ต้องมาค้ำยันไม่ต้องใช้แบบเดิมๆเก่าๆแล้วโอ้โหสะดวกสบายมากเลย คันนี้นะฮะจะเป็นเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ตัว วี อ่าสวยๆเลยนะครับ เครื่องนี้นะฮะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม คานเป็นคานเดิมๆรหัสเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เพจนะครับแผ่นเพจหมุดเดิมๆเลยนะครับของ Toyota Motor Thailand นะฮะ อ่า สัญลักษณ์ Toyota ที่ฝังอยู่ตรงนี้ก็ยังมีนะครับรถไม่มีรอยไม่มีชนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยครับผม